สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแนนอยู่ที่ สายธารไอยรารีสอร์ทค่ะผู้บริหารค่ะเป็นไงคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ทำอะไร
ตอนนี้เหรอคะ ก็ทำธุรกิจสายธารไอยรารีสอร์ทอยู่ค่ะ
ไซโยก
อยู่ที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีธุรกิจที่เป็นอสังหาด้วยค่ะ
ค่ะ
เป็นบ้านพูลวิลล่านะคะ
ค่ะ
อยู่ที่กาญจนบุรีค่ะ ชื่อว่าไอยราพูลวิลล่า
ค่ะ
แล้วก็ทำที่ดินแบ่งล็อกขายด้วยค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดง
ถูก
วิวภูเขา 360 องศาเลยทีเดียวค่ะ
ถูกมาก
ค่ะ
เชิญชวนเร็ว
เชิญทุกท่านที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องพักที่อยู่ริมแม่น้ำแควน้อย
จ้ะ
นะคะ อยู่ที่อำเภอไทรโยค หรือว่าสนใจบ้านสไตล์พูลวิลล่า
จ้ะ ค่ะ
นะคะ อยู่ไม่ไกลจากสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ แล้วก็ที่ดินโฉนดนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ห่างจากรีสอร์ทไป 2 กิโลเมตรค่ะ
แล้วก็สรุปแรลลี่นี่จะให้พี่มาพักไหมเนี่ย
ให้มาพักค่ะ <laughs> เรียนเชิญทุกท่านนะคะ
แรลลี่เรา
ที่สนใจแรลลี่นะคะ
สายธาร
ค่ะ สายธารไอยรารีสอร์ทยินดีต้อนรับ
จองผ่าน
ทุกท่านค่ะ จองผ่าน
ฟ้าใส
ฟ้าใสเลยนะคะ
คุณเกรซคุณแนน
คุณเกรซ คุณแนนซี่ได้เลยค่ะ
0819845856
ค่ะ
วันนี้ Behind the Scene นะคะมาสัมภาษณ์นักธุรกิจหญิง เก่งเจ้าแม่อสังหา นะแล้วก็เป็นผู้บริหารของชื่อเพราะมากเลย
สายธารไอยรารีสอร์ทค่ะ
สายธารไอยรารีสอร์ทนะคะ
ค่ะ
มีภูเขามีล่องแพ
ค่ะ
มีอะไรเอ่ยสปา
ค่ะ มีล่องแพลอยคอสวนสนุกลอยน้ำที่สนุกแล้วก็พร้อมกับความปลอดภัยให้ทุกท่านได้มาสัมผัสค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีนวดสปาแผนไทยด้วยนะคะ
อ้าวจะขายอะไรอีกขายเลยเร็ว
<laughs> มีปางช้างด้วยค่ะ
<laughs> เรา
เชิงอนุรักษ์นะคะ
ปางช้าง
ใช่ค่ะมาปั้น่ป้อนอาหารช้างอาบน้ำกับช้างนะคะ
ใช ค่ะ
ที่ปางช้างไซโยกกาญจนบุรีค่ะ
ค่ะนะคะที่นี่คือสายธารไอยรารีสอร์ท กาญจนบุรีไทรโยคค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
Facility ทุกคนนะคะวันฟ้าใสไปเที่ยวกันที่กาญจนบุรีค่ะกับฟ้าใส skyblue channel NK Express Travel สายธารไอยรารีสอร์ท
ค่ะ ไอยราพูลวิลล่ากาญจนบุรีค่ะ
ค่ะแล้วก็มีสปอนเซอร์อะไร
ที่ดินแบ่งล็อกไซโยกค่ะ
<laughs> ที่เราจะโฆษณาให้เขา
อ๋อ สปอนเซอร์
เกตโปรดักโฆษณามา
ไม่เป็นไร
เวกาบาร์มา
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วก็
ก็ได้ค่ะ
สายธารไอยรา รีสอร์ทร่วมกับ NK Express Travel ฟ้าใส skyblue channel เอเชียอัปเดตบันเทิงสตอรี่และอีกหลายช่องนะคะจองจ่ายจบ happy
ที่สายธารไอยรารีสอร์ทค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ <laughs> หิวข้าวแล้วไปกินข้าวผัดกัน
หิวข้าวแล้ว <laughs> ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
ค่ะ แล้วพบกันค่ะ ทุกท่านสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะอ่ะ อ่ะ เกตสี คุยหน่อย
ค่ะไม่ใช่พี่แนนไม่เป็นไรโอ เค
Lady and gentlemen
<laughs> เอายังไงคะพี่แนน
ไม่เป็นไรหรอกพูดเล่น
โอเค
อ่ะ behind the scene
ก็ เอา behind the scene โอเคเจ
อันนี้ไม่ต้องตัดต่อนะคะ เดี๋ยวจะลง YouTube เลยนะคะใครมีโจทย์
ค่ะ
ตอนนี้สายธารไอยรารีสอร์ทค่ะ
ก็
Good
พูดนะคะ
อ่ะ โอเค อ่ะ ต้อง1 นาที